ดูบอนสีนะครับเป็นราชินีแห่งใบไม้ นี่เป็นบอนที่อยู่ ข้างบ้านนะครับ ที่เจ้าของบ้านย้ายแล้วไม่เอาไปด้วยนะครับ น่าจะฝังทิ้งไว้ธรรมชาติแบบนี้ ดูนะครับยังมีอีกหลายต้นด้วยกัน ครับ จะเกิดดูความสวยงามนะครับดูความสวยงามของบอนสี ผมก็ชี้เข้ามาให้ดูครับ เกิดแบบนี้เดี๋ยวก็คงจะ ขอเวลาในการย้าย ลงกระถางนะครับ ดูครับดูความสวยงาม ที่เป็นธรรมชาตินะ ที่เขา เจ้าของบ้านย้ายไปแล้วนะครับแต่ไม่เอาบอนไปด้วย ตัวผมเองก็เลยได้มาเห็น <coughs> ก็เลยจะขออนุญาตนะครับนำ ราชินีแห่งใบไม้นะครับบอนสีนี้นะครับลงกระถาง ก็จะจัดเรียงอย่างสวยงาม โดนแดดเช้าๆแบบนี้นะครับ ดูความสวยงามของเขา เป็นไม้แห่งโชคลาภ เป็นใบไม้มหามงคล นี่ ได้ดูกัน อารมณ์แบบนี้เช้าๆนี้ ที่ย้ายไปย้ายมาเนี่ยเพราะอะไรนะครับยังไม่เอาไปรวมกันนะครับยังอยู่พื้นดินอยู่แบบนี้ สนามหญ้าแบบนี้นะครับ ขอบคุณทุกคน ตามติดตามนะครับผมก็จะมาแบ่งปันในเรื่องของบอนสี ราชินีแห่งใบไม้ดูความสวยงามของเขา ในแต่ละใบนั้นนะครับดูครับ เวลาโดนแดดเช้าๆแบบนี้นะครับ ขอบคุณนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับผมครับ